สวัสดีนักลงทุนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำค่ำคืนที่ 25 เดือนมีนาคม อย่าลืมในส่วนของตัวบริการ Signal ทองคำสกุลเงินนะครับ ใครสนใจเข้าไปดูรีวิวได้ที่ Facebook Page ห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปา ห้องซิก VIP อาจารย์พี่หมีเป็นห้องซิกที่มีการเทรดสดชนข่าวมี TPSL ชัดเจน อัตรา win rate เกินกว่า 80% VT Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 50 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม
ประสบการณ์บางอย่าง คุณคือผู้กำหนด ให้อิสระกับทุกความรู้สึกที่เหนือกว่า
สวัสดีนักลงทุนครับ สถานการณ์ประจำช่วงเวลา 18:20 น.นี้นะครับในส่วนของตัวสถานะตลาดก็เรียกได้เลยนะครับว่ายังอยู่ในสถานะแบบ risk on โดยในส่วนของตัวออสเตรเลีย GBP นิวซีแลนด์เนี่ยมีการปรับฐานและฟื้นตัวกลับขึ้นมาตามหลักของเทคนิคนะครับประกอบกับในส่วนของตัวดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐที่ยังคงอยู่ในทิศทางแดนบวกตลอดทั้งวันครับขณะที่ผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับได้พลิกกลับลงมาติดลบอีกครั้งสร้างแรงลบให้กับตัวของสกุลเงิน US ดอลลาร์ประกอบกับการที่ดัชนี Dollar Index นะครับไม่สามารถที่จะทะลุผ่านเส้นค่าเฉลี่ย 200 วันใน Time Frame Day ได้ครับก็เลยมีการปรับตัวอ่อนค่าตลอดทั้งวันส่งผลให้บรรดาสกุลเงินหลักเนี่ยเริ่มฟื้นตัวในส่วนของตัวราคาน้ำมันนะครับยังคงมีแรงกดดันจากประเด็นเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในสหภาพยุโรปนะครับแม้ว่านักวิเคราะห์หลายฝ่ายมองว่าปัญหาตอนนี้ที่คลองสุเอซนะครับที่เรือของ Evergreen เนี่ยไปขวางอยู่ทำให้เรือบรรทุกขนาดเล็กนะครับไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้นี้เนี่ยคาดกันว่านะฮะอาจจะหนุนให้กับราคาน้ำมันในอนาคตแต่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับในนักลงทุนเนี่ยก็มองกันว่าตัวของประเด็นดังกล่าวเนี่ยมันจะเป็นประเด็นเพียงแค่ระยะสั้นๆอีกไม่นานนะครับเขาก็จะสามารถคลี่คลายสถานการณ์ได้เพราะฉะนั้นประเด็นดังกล่าวเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้นำมา เป็นปัจจัยที่เข้าไปหนุนให้กับในส่วนของตัวราคาน้ำมันก็เป็นได้ครับราคาทองคำยังคงทรงตัวตลอดทั้งวันนะครับรอการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจใหญ่ในช่วงเวลา 19:30 น.ครับซึ่งก็จะเป็นตัวเลขนะฮะ GDP ตามที่สำนักข่าวนะครับให้การคาดการไว้ตัวเลข GDP ในระดับแบบไตรมาสที่ 4 ของสกุล US ดอลลาร์นี้หากว่ามีการปรับตัวออกมาดีกว่าคาดการณ์นะครับก็จะส่งผลลบกับในส่วนของตัวราคาทองคำได้อย่างไรก็ตามนักลงทุนครับต้องติดตามในส่วนของการเคลื่อนไหวของผลตอบแทนพันธบัตรด้วยนะครับหลังจากที่มีการประกาศตัวเลขสหรัฐเพราะว่ามันก็จะส่งผลนะฮะต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำด้วยเหมือนกันและนี่ก็คือการสรุปข่าวสารทั้งหมดครับสวัสดีครับ